ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะครับ ซึ่ง ตัวอย่างโจทย์นะครับ ก็จะมีในข้อสอบปลายภาคด้วยนะ ไม่แน่ใจว่ามีใน ข้อเขียนหรือเปล่านะครับ แต่ก็ก่อนที่เราจะไปดูตรงนั้นเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตัวอย่างข้อสอบที่ถามเกี่ยวกับ ความหนาแน่นของประชากร อย่างเช่น ป่าแห่งหนึ่ง มีพื้นที่ ยี่สิบ ตารางกิโลเมตรนะครับ มีประชากรช้าง ห้าพัน ตัว แต่จากการสำรวจอย่างละเอียด พบว่าประชากรช้าง อยู่กันเป็นกลุ่มในพื้นที่เพียง สิบ ตารางกิโลเมตร จงหานะครับ ความหนาแน่นอย่างหยาบและความหนาแน่นเชิงนิเวศ ของประชากรนี้นะครับ ถ้าตามสูตรเลยนะครับ ความหนาแน่นอย่างหยาบก็คือเท่ากับ จำนวนประชากรทั้งหมดนะครับ หารด้วยพื้นที่ทั้งหมด นะ โดยไม่สนใจว่าสิ่งมีชีวิตมันจะอาศัยอยู่ที่ไหนนะครับ ป่านะครับ มีพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบ ตารางกิโลเมตรนะครับ เราก็มานะครับ แทนค่าเลยนะครับ นั่นก็คือ จำนวนประชากรทั้งหมดคือ ห้าพัน นะครับ ก็จะหารด้วยพื้นที่ป่าทั้งหมด นั่นก็คือ ยี่สิบ ตารางกิโลเมตรนะครับ หารออกมาแล้วเราจะได้ความหนาแน่น ของประชากรเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ตัวต่อตารางกิโลเมตรนะครับ อืม อันนี้ง่ายๆเนาะ เอามาดูอันที่สองนะครับ ความหนาแน่นเชิงนิเวศนะ ก็คือเท่ากับจำนวนของประชากรทั้งหมดนะครับ ต่อด้วยพื้นที่ที่สิ่งมีมีชีวิตอาศัยอยู่จริงนะครับ นั่นก็คือในโจทย์บอกแล้วว่านะครับ พื้นที่ที่ประชากรช้างอาศัยอยู่เนี่ยมีเพียง สิบ ตารางกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือ ก็จะได้ ห้าพัน นะครับ แทนค่าเข้าไปหารด้วย สิบ นะครับ ตารางกิโลเมตรนะครับ ความหนาแน่นเชิงนิเวศนะครับ ก็จะเปลี่ยนนะครับจาก ข้อที่แล้วนะครับ กลายมาเป็น นะ ห้าร้อย ตัวต่อตารางกิโลเมตรนะครับ จะเห็นได้ว่า เมื่อเราหาความหนาแน่นอย่างหยาบกับความหนาแน่นเชิงนิเวศนะครับ ค่ามันจะแตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้น ในการทำข้อสอบนะครับ ให้เรา ดูโจทย์ให้ดีนะครับ ว่าโจทย์ถามหาอะไรนะครับ แทนค่าให้ถูกนะครับ ข้อสอบก็จะง่ายๆประมาณนี้นะ ทีนี้เนี่ยนะครับ จากโจทย์เนี่ย นะ ถ้าโจทย์เขากำหนดนะครับจำนวนของประชากร มาเลย นะ มันก็จะเป็นเรื่องง่ายในการที่เราจะแทนค่านะครับ มันก็จะเป็นเรื่องง่ายในการที่เราจะแทนค่า แต่ถ้าเรามองนะครับ ลองจินตนาการดูในสถานการณ์จริงเนี่ย ถ้าเราอยากสำรวจนะครับ ประชากรนะครับ ในระบบนิเวศหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะ ถ้าไม่มีใครมานับหรือมา สำรวจก่อนเราเนี่ย ไม่รู้ว่ามันมีจำนวนเท่าไหร่เนี่ยนะครับ เราจะหาจำนวนของประชากรเพื่อมาใช้แทนค่าในสูตรนี้เนี่ยได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวนะครูขอสื่อสารกับสไลด์ครูก่อนอ้าวมาแล้วนะครับ ในการหาความหนาแน่นของประชากรที่แท้จริงนะครับ หรือ true density นะ โดยการนับจำนวนของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด หรือ total count ต่อหน่วยพื้นที่หรือปริมาตรนั้นทำได้ยากนักเรียน เนื่องจากสิ่งมีชีวิตอาจมีเคลื่อนย้ายนะครับ อาจมีการเคลื่อนย้าย ดังนั้นนะครับ การหาจำนวนของสิ่งมีชีวิตเพื่อมาแทนค่าในสูตรนะครับ ในการหารต่อพื้นที่หรือปริมาตรนั้นเนี่ย เราจะหาความหนาแน่นนะครับ ดูประโยคสุดท้ายนะครับ ของประชากรโดยการสุ่มตัวอย่างหรือการทำ sampling นะ เราจะไม่ได้ลงไปพื้นที่แล้วก็ไปนับจำนวนประชากรทั้งหมดนะครับ อย่างเช่นช้างเนี่ยนะ อย่างเช่นช้างเนี่ย ได้ประชากรช้างมา ห้าพัน ตัวเนี่ย ถามว่าเราเข้าไปในป่านะครับ แล้วเราไปนับทีละตัวทีละตัวเลยไหมนะครับ ไม่นะครับ มันเป็นการยากนะ อย่างป่า ยี่สิบ ตารางกิโลเมตรอะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะดูแค่มันอาศัยอยู่ที่ไหนนะครับ ในการหาจำนวนที่แท้จริงของสิ่งมีชีวิตเพื่อเอามาแทนค่าเนี่ยนะครับ เราจะใช้วิธีการในการ sampling หรือการสุ่มตัวอย่างนะ ในการสุ่มตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูว่าเรามีการสุ่มตัวอย่างยังไง